สวัสดีครับ ผมหมอเนนะครับนายสัตวแพทย์สมมโนรมศรีหิรันนะครับสัตวแพทย์ประจำโรงพยาบาลสัตว์ไออุ่นนะครับ
หมาแมวสามารถเป็นลูคีเมียได้ไหม สาเหตุเกิดจากอะไร
ลูคีเมียเป็นได้ทั้งหมาทั้งแมว เกิดจากอะไรมันจะต่างกันในหมากับในแมว ในหมาเนี่ย จะเจอได้สองแบบก็คือแบบ ฉับพลัน กับแบบเรื้อรัง ของในหมาเนี่ยปัจจัยมันหลายอย่างอาจจะเป็นพวกสารที่ก่อให้เกิดโรคก็ได้ความผิดปกติของไขกระดูกก็ได้ แต่ของในหมาเนี่ยเจอไม่บ่อยเท่าในแมว การรักษาส่วนใหญ่แล้วในหมานะถ้าเป็นแบบเฉียบพลันอะไรพวกนี้ก็คือทำคีโมรักษาตามอาการอะไรพวกนี้ไปแต่ถ้าเป็นแบบเรื้อรังส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยแสดงอาการ แต่ถ้าของแมวเนี่ยเจอได้บ่อย ค่อนข้างอันตราย ในแมวเนี่ยจะเกิดจากเชื้อไวรัสที่ทำให้เกิด ภาวะเป็นลูคีเมียวันนี้ถามว่าลูคีเมียคืออะไรลูคีเมียก็คือมะเร็งเม็ดเลือดขาวมะเร็งคืออะไรมะเร็งก็คืออะไรที่มันเยอะๆขึ้นฉะนั้นถ้าเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวใช่ไหมก็คือเม็ดเลือดขาวมันเยอะเยอะเยอะขึ้นเรื่อยๆคราวนี้ปัญหาคือพอเม็ดเลือดขาวมันเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันก่อให้เกิดอาการยังไง มันก็จะไปทำให้ เม็ดเลือดขาวเนี่ยพอมันเยอะขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้มีปัญหาในเรื่องของปริมาณเม็ดเลือดแดงหรือเกล็ดเลือดอะไรพวกนี้มันต่ำลงเรื่อยๆภูมิคุ้มกันก็ตก ฉะนั้นในแมวเนี่ยพอเป็นเยอะๆปุ๊บเนี่ย ตัวก็จะเริ่มซีดเริ่มไม่มีแรงภูมิตกก็ก่อให้เกิดโรคอย่างอื่นตามมาได้ บางรายก็มีก้อนเนื้อ งอกขึ้นมาก้อนเนื้อมะเร็งขึ้นมาพวกต่อมน้ำเหลือง หรือ ก้อนเนื้อในช่องอกพวกนี้เป็นต้น คราวนี้ในแมวเนี่ย การรักษาที่หายขาดเนี่ยไม่มี มีแต่ กดอาการมันไว้ทำให้ภูมิคุ้มกันขึ้น เพื่อที่จะไม่ให้ไอตัวไวรัสเนี่ยมัน ทำให้เม็ดเลือดขาวเพิ่มจำนวนมากขึ้น แมวก็จะอยู่ในสภาพที่ปกติแต่ก็ยังป่วยอยู่นะแต่ก็อยู่ในสภาพที่ปกติแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือขึ้นอยู่กับตัวแมวด้วยว่า ภูมิคุ้มกันที่เราพยายามจะกระตุ้นมันให้ขึ้นเนี่ยมันขึ้นหรือเปล่า
วิธีป้องกัน
วิธีป้องกันถ้าในหมาไม่มีแต่ถ้าในแมวเนี่ยก็คือทำวัคซีนก็ป้องกันโรคได้ในระดับหนึ่ง วัคซีนก็เริ่มทำได้ตั้งแต่อายุประมาณ 2-3 เดือนก็คือทำวัคซีนได้ละ ครับ